การ เจริญกรรมฐานในเช้าวันนี้ ก็เป็นการปรารภ เหตุวันสำคัญก็คือวันธรรมสวนะ วัน แห่งการฟังธรรมถือศีล ประพฤติปฏิบัติธรรม วันนี้จึงเป็นอีกวันหนึ่งที่ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหมดที่นั่งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ได้มีจิตที่เป็นบุญกุศล ตั้งใจมาถือศีล มาประพฤติบัติปฏิบัติธรรมร่วมกัน บางคนมาได้แต่เช้าก็มาตั้งแต่เช้าตรู่มีโอกาสได้ให้ทาน กับพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรไปในภาคเช้า บางคนมาสายหน่อยก็ได้มาสมาทานศีล แล้วก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วยกัน หรือไม่ว่าจะมาในช่วงเวลาไหนก็ตามที่ เราสะดวกมา ก็เป็นความตั้งใจที่เราได้ มีจิตที่เป็นบุญกุศลตั้งแต่แรกเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้เมื่อเข้าสู่ภาคของการเจริญภาวนา ก็ให้พวกเรากำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัย เราถนัดกรรมฐานกองไหน กองใดกองหนึ่งก็ภาวนากรรมฐานกองนั้น ให้มันประสบความสำเร็จ เช่นบางคนถนัด กำหนดอานาปา คือกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็กำหนดลมหายใจเข้าออก ให้มันรู้ให้มันทันทุกขณะลมหายใจ สมาธิหรือสติมันจึงเกิดขึ้น ถ้าหายใจทิ้งไปเปล่าๆก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เหมือนคนที่เขาไม่ได้เจริญกรรมฐาน เขาก็นั่งหายใจทิ้งไปวันๆไม่มีอะไรจะทำไม่มีงานจะทำ ก็นั่งหายใจทิ้งไปเปล่าๆไม่ได้สาระประโยชน์อะไร หรือต่อให้มีงานทำก็จริง บางคนนี่สนใจอยู่แต่กับงานอย่างเดียว ทำงานหามรุ่งหามค่ำ การทำงานก็มีประโยชน์ตรงที่เราได้ใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ คือไม่นั่งเฉยๆ ไม่นอนเฉยๆ แล้วก็นอกจาก ได้ประโยชน์จากการที่เราได้ใช้ร่างกาย ใช้กำลังในการประกอบสัมมาชีพ เราก็ยังได้ค่าตอบแทนที่นำมาเลี้ยงดูตัวเองครอบครัวด้วยอะไรด้วย แต่ก็อีกหลายอาชีพอีกหลายคนที่ทำงานไป โดยที่ขาดสติสัมปชัญญะ ในการทำงาน หรือถ้าจะพูดให้ชัดเจนก็คือขาดสมาธิในการทำงานนั่นแหละ งานที่ออกมาจึงไม่มีประสิทธิภาพ นั่นก็เพราะเราไม่มีสติไม่มีสมาธิ ไม่ได้ตั้งใจในการทำงานอย่างจริงจัง ตรงนี้ก็เป็นผลอันเนื่องมาจากการฝึกการปฏิบัติที่เราได้ทำกันอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเวลา ในการปฏิบัติสำหรับวันธรรมสวนะแบบนี้ เราจึงมาปฏิบัติกัน อาจจะมากจะน้อย ก็ไม่ได้เกี่ยวที่ตัวบุคคลนั่นแหละ เพราะว่าเราก็ดูที่ตัวเราเองเป็นหลัก บางคนกว่าจะมาได้ก็ต้องดูคนรอบข้างก่อน ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์พอที่จะถามเขาได้ก็ต้องโทรไปถามก่อนว่าวันนี้จะมาวัดไหมจะไปรักษาศีลไหม ถ้าหากว่าเราโทรไปแล้วเพื่อนบอกว่าวันนี้ไม่ว่างมาไม่ได้ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็ไม่รู้สึกที่อยากจะไป มันไม่มีกำลังใจที่จะไป เพราะเรามัวแต่ไปหวังพึ่งคนอื่นอยู่ จะปฏิบัติธรรมจะทำกุศลทำความดีเนี่ยต้องหาเพื่อน ต้องหากัลยาณมิตร ลองคิดในทางกลับกันถ้าว่าเราไม่มีใครเลย สมมติอยู่คนเดียวมันจำเป็นที่จะต้องสร้างบุญกุศล เพียงแค่ลำพังคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องทำ เพราะว่าเวลามันไม่คอยใครอยู่แล้ว ยิ่งเวลามันล่วงเลยไปมากเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็ดีร่างกายสังขารของเราก็ดีลมหายใจของเราก็ดี มันก็ค่อยๆหมดไป ทีละเล็กทีละน้อย ก็คือกลายเป็นไม้ใกล้ฝั่ง ใกล้เข้าสู่ความตายคือมรณะเข้าไปทุกทีทุกที เพราะฉะนั้นแหละท่านจึงให้เจริญกรรมฐานในทุกๆกองเท่าที่เป็นไปได้ เจริญอานาปาก็เป็นการฝึกให้เรามีสติสัมปชัญญะในเบื้องต้น เจริญพุทธานุสติ ธัมมาสังฆานุสติ ก็ได้ระลึกนึกถึงปฏิปทาข้อวัดข้อปฏิบัติของ พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เจริญมรณสติเราก็จะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต จะใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า จะได้ใช้ชีวิตให้อยู่กับพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็เลือกปฏิบัติเอาตามใจชอบ ไม่ได้เป็นการบังคับ มันจะมีก็บางครั้งบางเวลาที่เราได้มีโอกาสปฏิบัติ ร่วมกัน ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชาที่ผ่านมา หรือในวันวิสาขบูชาที่จะถึงในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ข้างหน้า หรือถัดไปอีกก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชา ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8ใกล้ๆจะเข้าพรรษา วันแบบนั้นเราอาจจะมารวมตัวกันเป็นหมู่เป็นคณะกลุ่มใหญ่ๆ ทั้งพ่อขาวแม่ขาวที่เป็นผู้รักษาศีลแปด แล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาที่รักษาศีลห้า แต่ก็เวียนมาอยู่เท่าที่เราจะมีโอกาส เช่นตอนเช้ามาให้ทานแล้ว อาจจะกลับไปทำธุระที่บ้าน สายๆมันว่างไม่ได้ทำอะไรก็มาวัดอีกมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์ แล้วก็กลับไปทำธุระที่บ้านอีก แล้วก็เวียนกลับมา สวดมนต์ปฏิบัติธรรมในตอนค่ำตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเวลาให้มันเหมาะสมกับชีวิตของเรา เลือกเอาเองทำเอาเอง ทีนี้ในส่วนของการเจริญภาวนา เราปฏิบัติ เพื่อให้เราได้คลายความสงสัย เพื่อให้เราได้คลายความเบื่อหน่าย คำว่าเบื่อหน่ายก็คือเบื่อหน่ายในสังขารในร่างกาย ที่เรามีที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ เราจะสังเกตว่า ตั้งแต่เราเกิดมาจน อายุขนาดนี้ มีลมหายใจอยู่ก็ยังถือว่าเป็นความโชคดี แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะหวนย้อนรำลึกกลับไปว่าเราได้ผ่านอะไรมาบ้าง เช่นเราได้ผ่านการเกิด การเกิดก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เหมือนที่เราได้สวดสาธยายไปว่าชาติปิทุกขา การเกิดของเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ ที่มันทุกข์ก็เพราะว่าเราจะต้องมาเจอกับอะไรอีกมากมาย เจอกับโสมนัสก็คือความดีใจที่มันเกิดจากภายในจิตในใจ เช่นเราได้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นโสมนัส เป็นความรู้สึกที่มันออกมาจากใจ แต่อธิบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ ในขณะเดียวกันบางคนก็เจอกับโทมนัส โทมนัสก็คือความรู้สึกที่เป็นทุกข์เกิดจากใจเหมือนกัน อธิบายออกมาให้คนรอบข้างได้ยินได้ฟังไม่ได้ เพราะมันเกิดจากใจ ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความทุกข์ที่เราจะได้ประสบพบเจอเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็ผ่านการเจ็บไข้ได้ป่วย 3 วันดี 4 วันไข้ วันนี้เรามา ปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาที่วัดได้ ก็เพราะว่าเรามีกำลัง กำลังก็มีอยู่สองอย่างคือกำลังใจกับกำลังกาย เอาเฉพาะสองอย่างนี้ก่อนที่เป็นกำลังสำคัญทำให้เราดำรงชีพอยู่ได้ ทำให้เราอยากจะมาถือศีลมาปฏิบัติธรรม กำลังใจถ้าเรามีกำลังใจที่สูง มันก็พลอยที่จะพากำลังกายของเราเนี่ยให้มีเรี่ยวมีแรงในการที่จะลุก ที่จะยืนที่จะเดินที่จะนั่ง หรือทำอะไรต่อมิอะไรได้ กำลังใจเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนกำลังกายเนี่ยมาเป็นอันดับสองกำลังกายจะตามกำลังใจ ถ้ากำลังใจทำอะไรก่อนแล้วกำลังกายมันก็จะตามไปทีหลัง เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้จากคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถ้ามีกำลังใจดี กายที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้ากำลังใจเสียกำลังใจไม่ดีเนี่ยก็จะทรุด เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาตมาได้ทราบข่าว โยมแถวแถวบ้าน อายุ 50-60 ปี แต่ว่าแกก็เป็นคนที่ กินเหล้าเมายา ทีนี้มารู้ทีหลังว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ในอันดับต้นๆระยะหนึ่งระยะสองแต่ว่าพอมารู้แล้วเนี่ย มันก็ทรุด และทรุดมากด้วยที่ทรุดก็เพราะว่ากำลังใจของคนป่วยนั้นตกอย่างกระทันหันเดี๋ยวนั้นทันที จึงทำให้โรคที่เป็นมันกำเริบขึ้นอย่างรวดเร็ว จนสุดท้าย ก็เสียชีวิตไป ทำการฌาปนกิจไปเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราสังเกตดูง่ายๆว่ากำลังใจนั้นมันสำคัญอย่างมากต่อการดำรงชีพ ตอนที่เรายังมีกำลังกายที่แข็งแรงอยู่มันยังไม่มีโรคมีภัยเกิดขึ้น ก็ต้องสร้างกำลังใจให้มันมีความเข้มแข็งเอาไว้เพื่อที่จะ รอเวลาในการประชันหน้ากับความเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต อย่าคิดว่าตัวเองไม่ป่วย อย่าคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไร ถ้าคิดแบบนี้ก็ขึ้นชื่อว่าประมาทอย่างร้ายแรงที่สุด ต้องคิดไว้เสมอว่าความเจ็บไข้รอเราอยู่ข้างหน้ากำลังใจเราดีหรือยังกำลังใจเราพร้อมหรือยัง ความตายนั้นก็รอเราอยู่ข้างหน้า เราพร้อมที่จะประทะหรือประชันหน้ากับความตายหรือยัง พร้อมไหมถ้าเราจะเจ็บไข้ตอนนี้ พร้อมไหมถ้าเราจะตายในวันนี้ในคืนนี้ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราสร้างกำลังใจ ให้มีความเข้มแข็งด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นกำลังใจจะดีก็ให้เจริญมรณสติเป็นพื้นฐานอย่างสม่ำเสมอ นั่นแหละจึง ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้เลือก ปฏิบัติไปตามสิ่งที่ตัวเองมีความถนัด มีความเข้าใจ ตรงไหนที่มันยังไม่คลายความสงสัย เก็บไว้ในใจก็ได้ แล้วค่อยปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในคราวหลังในหนหลัง และสิ่งใดกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่ปฏิบัติแล้ว มันดีต่อใจของเรา คือกำลังใจของเรารู้สึกดี รู้สึก มีสมาธิขึ้นมา มีความตั้งมั่น มีความแน่วแน่ของจิตขึ้นมา รู้สึกว่ามีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตมากขึ้น แต่ก่อนเราอาจจะทำอะไรแบบโลเลไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่เดี๋ยวนี้เรามีสมาธิในการทำงานมากขึ้น เราก็สังเกตดูตัวเอง ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเจริญกรรมฐานกองนั้นๆ ก็เจริญไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ให้มันถึงที่สุด พูดง่ายๆก็คือทำไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ ตายในขณะที่ปฏิบัติธรรมก็ดีกว่าตายอย่างคนไม่มีสติ หรือไปตายกับท้องถนน ไปตายกับขวดเหล้า ไปตายกับสนามรบอะไรแบบเนี้ย ตายกับธรรมะถือว่าเป็นสิ่งที่สูงที่สุดแล้ว ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้เอาไปเป็นข้อคิด ในการปฏิบัติสืบไป ยังมีเวลาในการภาวนา ก็ให้ผู้ปฏิบัติธรรมกำหนดภาวนาไปตามอัธยาศัย จนกว่าจะสมควรแก่เวลา